อ๋อมแอมอ๋อมแอมวิ่งไล่จับผีเสื้อเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
บ่เฮ็ดขนมติบัดนี่
มาไหม
เอาเอา มา
นั่นเด้บอกมงคุดอยู่ภาคเขายังบ่
มา เบิดไปบ่งบไป
แปะด้วยมือนั่น บ่ทันไป
เอาเอา แต่ก็มีแล้วเอิ้นหมี
ไปตัดไม้ครับก็มาไป
หลับเอิ้นหมีเอิ้นหมีนะเร็วเอิ้นหมีมามันไปเอิ้นหมี
แต่มาบัวให้แต่
ฮะเพิ่นเอามาให้
บัว ให้หน่อยหน่อย
บ่อึดแนวกินมาอยู่นี่
ให้หน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่
ไปขอเราอยู่หันบ่ล่ะ
อยู่
หมาหมา
มีมี
อันเบิ่ง
เนี่ย
เหมยมันเป็นหมอย หมอย
เอิ้นเหมยมั้ง
ไหม
เหมย
ถ้าเพิ่นไปเบิ่งเห็นสองหลองบ่
ถ้าไปอยู่
โอ้
เอิ้นไม่เบิ่งเหมย
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนมันสินั่นนี่
เหมย
ใส่ตัวไหนเหมย
ขึ้น
มันสิเหม็นนะ
มันจิเหม็นเน่า
เน่าเลย
เนี่ยอย่าไปดึกมัน
ตัวดำดำหมีบ่
เอิ้นเอิ้นหมีเบิ่ง
โอ้หมีเหมย
หมีเบิ่ง
หมีเหมยเหมย
เหมยมันเหมยหมอยแบบนั้นนะมันบอกว่าเป็นนะนาหมอย
ว่าว่าทอง
<laughs> บอกไว้ว่าเหมยเหมย
โอ้ยฟังแหน่โดนโดนมากอะไร <laughs> บอก ฮัดบอก
หาบ่วัดดีบ่นี้
ไปโรงเรียน
หวัดดีจ้าแน่ล่ะดีจ้าแน่เด้อ
ไปโรงเรียนเขาคนลูก
ใส่ก็บ่วัดดี
จ้า
จ้
จ้าเร็ว
จ้าเร็วจ้า
า จ้า จ้าสวยๆ
จ้าใหญ่น้ำจ้าใหญ่น้ำนะ
จ้าสวยๆเบิ่ง
จ้าไง จ้าไงจ้า
ว้ายคือเป็นจังซั่นจังซี่
นิสัยบ่
โน่
นิ
ดี
นิสัยบ่ดีเลย
เฮ้ย อืม
อืมห้องแห้งเถอะ
มาให้คือแตนแท้
เหม
พูด
ย
ไปอั่น
เพราะๆไหมล่ะ
ไปมื้อนั้นพาไปอั่น หา หาพออยู่หน้าไปยังขนมครกเพิ่นย่างตากแดดฮ้อนเด้อบัดนี้หายเฟ้งเฟ้งเพิ่นถามซื่อๆก็ฮ้องใส่เพิ่น เครียดว่าฮ้อนแดด
ส่ำนี้ก็รู้จักเครียดเป็นเนาะ
เมีย เมียพะนะอ๋อมแอมเมียฮะ แอมเมีย จมเครียดไปเลยตัวไป
อันนี้กับไม้ ให้หมากินน้ำแหน่ปลากินเป็นบ่
เห็นไหม
บ้านโน่นสะอาดสงสัยเขามาปลูกใหม่ไว้ไงว่าเป็นรถหลายๆคันจอดที่เราผู้เด็กเพียงแค่สงสัยเนี่ย
หมาหมา
โอ้เนี่ย
ฟังคุณนี่ฟังข้างป้า
อืม
เขามีงบมาปลูกป้า
หมากัด
เอาขึ้น
อืม
โอ้ยเขาหมาบ่ทัน
คือถ้า เห็นว่ามันกินเห็นว่า
เอา หมาบ่ทันกัดอยู่
คุณแล้ว
เห็นว่าอืม
กินอ่ะ
อืมเดี๋ยวมันกินเห็นว่า
งานมันเดินเรื่อง
หากินหยัง
เอานี่เลย
ฮะ
มึงมึง นี่แมวให้
หมากินหยังวะ
เดี๋ยวมึงกล่องนะ
เออ
เร็ว เดี๋ยวดูกล่องน้ำ
โน่พะนะ
โน่
โอ้
โอ้บอกภาษาฝรั่งว่ะ
ลูกฝรั่งมาแต่สาย
โน่ โน่
ฝรั่งหวยเหลา
อืม
เออหมวดทิศปองโทษทำมา
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig.